เจ้าสปาดีธานผส,สน้มสิทธาพนาตุส้มไปเบิ่งการก่อสร้างคอนโดมิเนียมซึ่งเป็นตึกอาคารที่มีความสูงหลายกว่า3 5ชส้นอันยูที่เขตเศรษฐกิจพิเศษปึงถาดหลวงอีกจุดหนึ่งมุมหนึ่งก่อนเขาจะไปจุดเขตนั้นเขามาเบิ่งเกี่ยวกับการอัปเดตในการก่อสร้างเส้นทางโดยเฉพาะแมนประเภทบวกไฟยังทางซึ่งวันนี้ตอนนี้เขาจะก่อหรือมีการวางทอสายไฟ เพื่อจะติดตั้งไฟตามเซ็นเตอร์ตามถนนทนทางอยู่ในเขตใจกลางบึงถาดหลวงอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e ให้ช่องของ,ของกินหาหาเดอ้อตอนนี้เข้าเจาก็มีการเอาทอมาว่างไว้เป็นเป็นเตระจุดอัญญาณประเภทท่อตัวนี้เม็นประเภทท่อที่เอาสายไฟใส่าทางในท่อฟังดินวนาสัุสาเอาสายไฟใส่ใน ือว่าการวางพินจุดเป็นยานหลังจากที่ว่าฟังดินนะข้าเจ้าก็จะมีเสาตัาง้งเสาไฟตั้งอีกต่างหากถื่อว่าตอนนี้ก็มีการเกี่ยมทีจะติดตั้งดอกไฟตามแต่ละจุดรตยานของถนนคนทางอาตอนนี้ก็สิยางไปถามไอ้น้องกรรมกรว่าข้าเจ้ากำลังเห็นยังอยู่และถามเกี่ยวกับโอการก่อสร้างมาริกมาหน่อยก็าตามที่ว่าข้าเจ้าตอบได้นะ บายดีข้อสามเลยครอันนี้เป็นทอยทอยไฟทอสายไฟวปะบ้างสายอันไปทางแคมนี่แล้วก็เด็กทอตัวนี้เสาไฟอ๋อตัวนี้เอาเอาเสาตัวนี้มาใส่นี่ยังออกไปนอกคนปะบอลเป็นเสาตั้งค์เต้ตอนนั้นนบอลเก็บไฟนะโอ้โอเคโอเคเข้าใจแล้ว บอลกันบโให้พวกนําพวกยังถือกันเนาะประมาณน,น,น,นั้นเนาะถือว่าเป็นท่อสายเอามาย้ายไปซื้ะะอเลยก็จะเ้าซองซ้ำมือคุดแล้วก็เอาสายสอสยดใส่แล้วหลังจากนั้น,นจังค่อยเอาเสาไฟใหญ่ามาตัางา้งใส่จุดนั้นโอเคเดี๋ยวคู่ขอบใจให้หลายเพิ <laughs> ่บบนบ่แต้มเสียนง่ายไหมนี่ เต็มเส้นทางนี่บโมโหปะเต็มอยู่ตอนนี้อันข่อยอยังทีเติมเสร็นอ๋อแส้นงั้นยังบ่ทันแล้วเธอวันนี้เฮ็ดเที่ยนี้มันแล้วมุดแล้วก็เทบันเดียวแล้วก็อืมโอ้ถือว่าปูยังบมแล้วอันนี้นะ<อ>ตรงนี้เทเติมอีกสั่นหนึ่งเนาะ<อ>แล้วจังคอยจังคอยอันนั้นอย่างโดนคอยอที่ตัวนี้นะเอ๊ะไมเ่เขา้าอันใช้งานเบิ้งบนได้มับนบนดี้คอยอย่างเต็ โอเคแต่ว่าซัมหนีก็ถือว่าขี่ก็ยังนิ่มแล้ขั้นว่าเป็นปูอีกนี่ uh. แห้งแห้งขักแล้วนี <Okay. S 1> ่เราจะคอยท่าสีอบใจได้ <laughs> <laughs> ตามที่เหาเห็นไอ้หน,นองกรรมกรนี่ก,ก็าเป็นคนล่า เจ้ากอมา่าอ็ดเบียกอยู่นี่อันนี้จะเป็นทอว่างสายไฟเขาในโบราณสาอื่นทรัพย์ที่ว่าถือตองแน่เทพเจเพม่นนอนอื่นกันแนวไรอันนี้คือคุ้มยิ่งใหญ่ยงสิกับจ้าเมนจะาเหมนจะปลูกต้นไม้ใส่อันนี้จะเป็นเส้นทางหนึ่งทีว่าเป็นเส้นทางหนึ่งทีว่าตัดจอดเสื่อมจอดใส่กันเพราะว่าถนนตัวนั้นจะเป็นวงนอก ถนนตนั้นจะเป็นเส้นวงนอกส่วนว่าถนนเส้นนี้จะเป็นถนนเส้เนเซ็นเตอร์ตามการบอกของไอ้นนองกรรมกรเมื่อกี้ที่มาสอบถามแล้วนั่นขาเจ้าจว่าการปูย่างสาหรับในหอตอนนี้เมนว่ายังบ่ท่านถือว่าสมบูรณ์แบบถือตามแผนเมนว่าข้าเจ้าก็ยังจะมีการปูขึ้นอีกสันหนึ่งเป็นสันสุดท้ายสน,นั่น พิ่นจริงยังบ่ทัน,นได้แต้มเ็่แต่ว่าก็ถฐาเนเบิ่งตามตัวจริงว่าเพิ่นจะปูตื่มบ่เพราะว่าหลังจากที่ว่าถนนถึงใส่งานไประยะหนึ่งแล้วจะมีการอัปเกรดขึ้นอีกบ่แต่ตามที่ว่าเฮาเบิ่งตัวจริงเลยนี่ก็ใส่ได้ก็ถือว่าสบายแล้วนี่ขี่รถก็นิ่มๆสำหรับท่านผู้ชมท่อนหนัประพอปลาที่ว่ามาครบบ่ล่ะอือที่ว่าควบคุมหน้าก็หลายแล้วนี่บางทรายบางจุดบางบ่อก็ะถือว่าใส่แล้ว สายไฟไนะเจ้านั่นท่านระ้รวมจะเป็นครัวถนนเส้นทางตัดมาจากทาง4ีหอยหาปีเพื่อมุ่งหน้าเข้ามาทางดอนก้อยแล้วก็ไปสอดใส่ดอนทุุ่มอันนี้ก็แเ่นเป็นเขตเศรษฐกิจนนัถนนหนทางผ่านเข้ามาถือว่าเป็นแล้วเป็นจุดํำเด้เงินทํไดนี้คาแท้ๆแบ่นี้นะมันใกล้กับสถานีรถไฟน่าทายังที่สองแล้วก็ยังมี รถไฟเราจีนก็ยู่จุดมุงไม้ก็ไปทั้งเมืองหาเส้ฟ้องถือว่าเป็นงานเศรษฐกิจที่รัฐบาลให้ความสนใจอีกจุดหนึ่งจากห้องรม,มาจากจากันเขตกลรมร่วมไส้นสายทแ้่วายู่เขตยนรวมรวมเส้นสายอันนั้นมันครบวงจรเท่นิทาง,อ,งอุตสาหกรรมตัวเมืองใหม่แต่่าสพอ,อยู่ที่เขต บึงถัดหลวงแห่งนี้แทนนเวว่าข้าเจ้าบ่ไหมีห้องจักห้องงานบ่ไหมีห้องงานอุตสาหกรรมมิแต่ว่าขาเจ้าจะเห็นเป็นตัวเมืองใหม่โดยเฉพาะเลยเป็นบ้านเมืองพัะชาส้นเป็นบ้านเฮือนตึกคอนโดมิเนียมอพาร์ตหัวอพาร์ตเมนต์ครบวงจรมาตรานสมภาส้มคือว่ารวมตัวกันอยู่ที่เขตเศรษฐกิจพิเศษบึงถัดหลวงแห่งนี้เนื้อที่มาห้าสารส่วนได้รายละเอียดต่างๆเมน เอาเลนำเสนอไปก่อนเรื่อยทีีคิปคิปหลังสามารถครับผู้ได้เกี่ยวกับการลงทุนของเผนโดยรวมแต่ว่าตอนนี้มาเก็บกรัมเก็บวิดีโอภาพให้ท่านผู้ชมได้เบิง่งนี่กระปูต้นบอกต้นใหม่ใช่ะ,ะอันนี้นนาจะเป็นต้นดอกฟางบ่ทัานผู้ชม่แนใ่ใจว่าต้นดอกหยังพาอ,อยู่ในจุดใกลางเซ็นเตอร์แนต้นเพ้ากับต้นป้ามแต่ว่าต้น ออกมานอกอย่งซีมันอาจะเป็นต้นฟางโมเนอใจแต่ว่าแต่ละจุดกับโมเดอไม้คุณว่าจะมีะแบบนี้แหละกาเป็นสวงเขาจาก,ก็จะปลูกต้นใหม่อีกสนิดหนึ่งประมาณนั้นอ้าวที่ว่าปลูกแล้วเนาะอันนี้หนะยังแต่แตเต็มเซนเกี่ยวกับ,กบพวกใสเสาไฟโอเคเอาที่ว่าจุดเขนีกลายเป็นสามแยกอัตโนมัติแต่อนาคตต่อไปก็เป็นสี่แยกแน่นอนก็คือ จุดเขตนี้จะตอกเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งพ่นจงแล้วทางไปแล้วแล้วทางจากยุดนั่นเบ้องนั้นมาพี่ทือว่าเป็นเส้นทางขนข้าวกลวงเติบนี่อาจจะแมนตัดออกไปใส่ถนนพุ่นถนนทีว่าเขาว่า่านมาื่งกีนี่เนาะเป็นถนนสิว่าชิปีใส่ไปเป็นสอดเส้ทางนั่นน่นนะอนรคุลมือว่าออกไปสอดเสพุ่นก็เป็นเส้นทางเข้ามาอีกตอนหนึ่งเป็นสีแยกนะบันน่นะอยูที่เขตตัวนี้ แต่ก่อนจะเขาไปทีเซ็นเตอร์ด่อนนํำด่อนกลางโอเคร่วมคืบหน้าท่านผู้ชมอันนี้แม่นแมนที่เห็นจังสี่นี่นะท่านผู้ชมที่เห็นที่เห็นเป็นแบบเส้นนอกอย่างสี่นี่แม่นว่าความหมายก็คือเขาเจาะเหตตัดก้วมออกไปเป็นแบบวงม้นอีกแบบเดียวกันครับอยู่ทีเซ็นเตอร์แบบเดียวกันเลยต่างแต่ว่าตัวนี้มันจะก้วงออกมาก่อนอีกแล้วก็จะตัดถนนทางเป็นเป็นถนนแบบนี้ไปสอดใส่เซ็นเตอร์ พาอไม้คือแต่ละจุดต่อแมต่ตัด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 ,ตดใส่สนั่นมันจะเป็นวงเวียนเบื้องตามหูภาพจำลองก็จะเป็นดอนน้วงกลางที่ว่าจุดดอนน้แม่จุดกลางที่สุดของเขียศรษฐกิจพิเศษบึงผาดหลวงแผนทั้งที่ว่างามนะท่านผู้ชมงามงามงามโอเคเจ้ากระสีอาผาบรรยากาศอยู่ที่เซ็นเตอร์อยูทีจุด เขานำวันห้ทั้ผส้มในเบิงมนเม็ล็กมาน้อยก่อนที่เราจะไปเบิงการกอร่อสางคอนโดมิเนียมอีกจุดหนึ่งของโครงการบึงถัดหลวงอันนี้ม่นเป็นบึงแท้แท้ก็มีผู้คนมาออกกำลังกายมาย่างดินตะซวงนี่ก็พอมีผู้คนร้ายนับแต่การผ่อนพันเกี่ยวกับพนยาดโควิดแล้วก็ นับแต่เพิ่นปูเส้นทางมากก็มีคนมาอย่างหลวงหลายมาออกกำลังการไม่กิจกรรมมาเล็กมาน่อยแหละกระส่วงเพียนการลนการลงขึ้นของการคุมค้องเศรษฐกิจพิเศษกพรชุดนี้ก็มีการก็ต่างคดีโซนหนึ่งบ,บขขริหารบริหารเศรษฐกิจพิเศษ มีข้าจอกระสางกันทนนนนนนี่บอนนี้คือว่ามีบอลมีายโครงการเกิดขึ้นแล้วนี้นะ ท่านผสม้มนี่แมนเป็นการก่อสร้างตึกคอนโดมิเนียมซึ่งมีความสูง30หาสั้นสะพาอตัวนี้แมนอยู่ไก่กันกันกบทางสีออกไปใส่แถวเล่าไอเต็กตึกคอนโดมิเนียม32หสา30หาสั้นตามการสอบถามของไอนอกกรบตัวคนเล่าทีม่มาเห็ดเหยือยี่นี่ ก็ที่ร่าเป็นยังกนเริ่มก็สางขึ้นมาเบิดหล้ะตอนนี้คนโดวิเนียม ือว่ายูโซนเบื้องนี้กาบวางทอ่อไฟกระเกี๊ยมที่จะติดตั้งดอกไฟตามถนทนทางอันนี้เป็นอีกเบื้องโซนหนึ่งไกลๆกับบอนทีเพิ่นกำลังจะมีการก่อสร้างคอนโดใหม่อีะกจุดหนึ่ง้วก็ต้อน,นีกะกำลังจะมีการนานานาเฮดเส้นทางเสื่อมจอดไปออมดึกคอนโดมิเนียมละกะอ็อพาร์ตเมนต์โ้องแก้ม ตามทีเขาเห็นตัวจริงนี่แหละกันในปัจจุบันนี่ก็ะเมนมีการก่อสร้สางกันหลายจุดหลายบอนแหละอยู่ที่เขียนเศรษฐกิจพิเศษเบึ้องฐานหลวงนี่กับบอในไม้ควมวามีแต่ของจีนหรือว่าบริษัทจากประเทศจีนมาสร้างก็มีหลายบริษัทบางบอนเพื่อกระปุกขึ้นมาเพื่อเป็นคอนโดคือเขาเห็นนี่เพื่อว่าให้ผู้คนมาจองเพื่อเป็นบอนพักที่อยู่อาศัย และก็บอกเลยไม้ควมว่าเพิ่นเปิดให้แต่เฉพาะคนจีนมาสื่อห้องหรือว่ามาเซาห้องไม้ควมว่าทุกคนสามารถจับจองได้ผู้ที่ว่าม่เงินและก็ผู้ที่ว่า,ม,วามาเห็ดธุรกิจอยู่ที่ประเทศลาาบ่มีสถานที่พักผ้าก็จําเป็นก็ต้องใ้ซื้อในเซาคอนโดหรือว่าอพาร์ตเมนต์มันก็เป็นเรื่องธรรมดาอันนี้ก็คือว่าซีซันของ ธุรกิจย t ท b e ประเทศกระวนแล้วแต่มีแบบนี้เบิดบอหลายไม้ความว่าจีนมาสัมปทานเนื้อที่ดินเพื่อเหตุเป็นเขียเศรษฐกิจพิเศษแล้วก็เมนเอาแต่คนจีนมาอยู่สรุปความแล้วเป็นไพมีเงินอยากมาอยู่ก็สามารถมาอยู่ได้แต่ว่าต้องอยู่ตามกฎหมายของสซวอ,อ,อ,อร์โล่านวกอื่นเบิร์ดก็ต้อง ข็อไปให้หลายแต่าหากว่ามีเสียงจวดจ้าจวดจ้าเพราะวันเป็นขีดกอสางแน่สนัดเอาเสียงผ่าบรรยากาศเนี่ยสดสดเดือดทันผู้ชมอีกวา่าไม่นำส่วนตัวและมักการก่อสางแต่ว่าก่อสางก็ต้องคำหนึงถึงสิ่งแวดล้อมเป็นรักดีกว่าแบบว่าเฮาเอาอนอนะ ปลาดินเป่าวางบ่อห้ยเกิดพ้นประโยชน์ียังปลาแห็นเป็นแบบหกเครื่อนอกจากจะมียุงมียังมาเหลก่ก็ยังบ่อบ่อท่านสมัยบ่อสว่าสวยบ่อสวมก็มาเป็นนครหลวงจากหน,นพิ่นกได้สัมประทานเป็นหล่ากามีแตวาจากให้ก่อสร้สางมันแล้วตามแผนกําหนดไว้ดีที่สุดพอ่าจากที่ว่าการก่อสร้สางสําเร็จแน่นอนเกี่ยวกับแรงลายหับ เกี่ยวกับผลประโยชน์ก็จะตามมาเช่นกันอันนี้แมนเป็นความคิดเตอร์ดีกว่าเอาว่าป้าไว้สัมปทานไปนและกับเอ็ดยังอันนี้นี่ถือว่าบวกเกิดผลประโยชน์ยังนอกจากจะเสียผลประโยชน์ไปเสือๆฉะนั้นสร้างให้มันแล้วไว้ไวไวยิงเป็นการดีอย่าเข็นสารนี่่อยจะเข็นซันนะวายวาย ชาท่านผู้สมขอบมุกขอบใจไ้หลายที่ให้เกียรติตามภาพส้มสําหรับคลิปนี้ก็ดีจุวไปเพียงเท่านี้ขอไปแล่นออกกําลัางกายขอบใจไ้หลายๆอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดซับสไครต์ให้ช่องข้องกินหน่อยชแนลเลยเด้อจะเจอกันใหม่สบายดี